สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิวไม้ Yonex Voltric Z Force สอง LIN DAN ครับ อ่า แล้วก็มาถึง Z Force สอง ตัวที่เป็น Limited ที่ผมชอบนะครับ ก็คือ Z Force สอง LIN DAN สีเหลืองนะครับเนาะ ถ้าถามว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ผมคิดว่าแต่ละซีรีส์ไม่เหมือนกัน เอางี้ดีกว่า ผมคิดว่าของลีชองเวยก็อีก feel หนึ่ง ของซีรีส์ LIN DAN ก็อีก feel หนึ่ง ตัว original ก็อีก feel หนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ตัวสเปคมันไม่ต่าง มันไม่ต่างอะไรไปหรอกเนาะ นานาจิตตังอะไรเงี้ย เออ ผมก็เห็นด้วยนะครับ อาจจะอย่างนั้นเนาะ แต่สำหรับตัวผมเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงเนี่ย ถ้าไปวัดค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าความหนาเนาะ ความหนาของของวัสดุนะครับ แล้วก็ค่าความเฟกค่าอะไรเงี้ย ผมคิดว่าค่าความหนักเบาของวัสดุแต่ละส่วน แล้วก็ความหนาด้วยเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับเนาะ จากที่จากที่วัดมาดูเนาะ เพราะว่าไอ้ตัว Z Force สอง เนี่ย ผมมีไม้หักค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ ก็เลยได้ดูไส้ในมันด้วยเนาะ ได้ดูไส้ในมันบ่อยหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็แยกส่วนก้านแล้วก็หัวมาเนี่ย น้ำหนักระหว่าง Z Force Original เนี่ย แล้วก็ตัว Z Force LIN DAN เนี่ย ไม่เท่ากันนะครับเนาะ แล้วก็ความเฟกของก้านเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะครับ ถ้าวัดจากเครื่องเนาะ อืม ซึ่งมันก็อาจจะเป็นค่าผิดพลาดจากโรงงานก็ได้เนาะ ก็ ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับเนาะ แต่สำหรับที่ผม feel ตี แล้วก็จากค่าที่วัดมาเนี่ย สำหรับผมคือมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะ มาดูที่สเปคคร่าวๆมันก่อนเนาะ สเปคคร่าวๆมันก็จะเหมือน Z Force สอง เลยนะครับ ก้านก็จะบอกว่าเป็น Extra Stiff นะครับ อืม แล้วก็ตัว สี่ ยู สาม ยู เหมือนเดิมนะครับ จี สี่ จี ห้า แล้วก็ขึ้น N ได้ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด ปอนด์เหมือนเดิมนะครับ อืม เขาก็จะไปกันอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะว่ามันสเปคมันก็เหมือน Z Force สอง เนาะ ใครที่ฟัง Z Force สอง มาแล้วอาจจะเบื่อๆนะครับ ต่อมาก็เป็นตัว Tri-Voltage System เนาะ ตัว Tri-Voltage System เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ถ่วงน้ำหนัก สาม จุดเนาะ ทำให้ตบได้แรงขึ้น ส่งแรงได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็น Nanomatic เนาะ Nanomatic ในไม้เนี่ย ไม้ของ LIN DAN เนี่ย ผมคิดว่าตัวเนี้ยแสดงคุณลักษณะของ Nanomatic ได้ดีกว่า Z Force นะครับ ด้วยความเบาในก้านเนาะ แล้วก็ในเฟรมอย่างเงี้ย ที่มันรู้สึกเบามากกว่านะครับ แล้วก็มีความกลวงมากกว่านะครับ มีความยืดหยุ่นที่มากกว่า Z Force สอง เนาะ แต่ตรงที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักหรือว่าตัว Tri-Voltage เนี่ย ผมคิดว่าตรงเนี้ยมีความหนักที่มากกว่า Z Force สอง นิดหน่อยนะครับ แต่ ตัวเนี้ยความสะท้านเนี่ยน้อยกว่า Z Force สอง นะครับสำหรับผมนะ จากที่วัดค่าต่างๆดูด้วยแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นผลส่วนใหญ่มาจากตัว Nanometric นะครับ ตัวคุณสมบัติของ Nanometric เนาะผมคิดว่าตัวเนี้ยถ้าให้ถ้าให้คิดว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ผมคิดว่าตัวเนี้ยใช้คุณสมบัติของ Nanometric มากกว่าตัว Z Force ปกติเนาะแล้วก็พยายามทำให้น้ำหนักหรือว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันเบากว่านะครับ แล้วก็ไปเน้นหนักตรงที่ส่วนบริเวณส่วนเฟรมอะไรเงี้ยให้มันส่งแรงได้ดีกว่าเนาะแล้วก็ตัวชั้นของคาร์บอนอะไรเงี้ยอาจจะไม่หนาเท่านะครับ อาจจะไม่หนาแล้วก็ไม่ได้แข็งเท่าเนาะจากที่ดูมานะเออจากที่ดูมาตัวผมก็ไม่ได้ได้ดูเยอะนะครับ ผมดูเทียบกับ Z Force สองเนี่ย Z Force สองเนี่ยจะได้ดูไม้หักหลายไม้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตัว Z Force หนึ่งเนี่ยเอ้ยแต่ตัว Z Force LIN DAN เนี่ยได้ได้ดูไม้เดียวนะครับ เพราะว่าหลังจากหักไม้หนึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนาะเออก็มีไม้หักอยู่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะมาหั่นให้ดูนะครับ แล้วก็จะบอกให้ดูว่าข้างในมันต่างกันยังไงเนาะแต่ไอตัวไอตัวเครื่องวัดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใช้เนาะไม่ได้มีใช้ง่ายๆ เอางี้ดีกว่า ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปวัดที่แลบหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยเข้าแลบบ่อยนะครับก็มีแวะไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปดูเรื่องไม้แบตหรือว่าขอดูเอาหน่อยอะไรเงี้ยเออแต่ปกติก็ขอดูหน่อยได้นะครับแต่จากที่ดูมาเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ยประมาณนี้นะครับ คือชั้นคาร์บอนหรือว่าการเรียงตัวของแผ่นคาร์บอนอะไรข้างในของก้านเนี่ยโดยเฉพาะตรงก้านเนี่ยตัว Lin DAN จะไม่ได้หนา แล้วก็ความแข็งก็ไม่ได้เท่านะครับ แล้วก็วัดความเฟกของก้านเนี่ยความเฟกต่อแรงอะไรเงี้ยความเฟกต่อแรงที่มันกดลงไปเนี่ยเท่าเท่ากันนะครับ ตัวตัวของ Lin DAN เนี่ยจะมากกว่า Z Force หน่อยๆนะครับ แต่ความเฟกต่อแรงเมื่อได้รับแรงที่ทำให้มันแกว่งอย่างเงี้ยเหมือนแรงตีตัวเนี้ยของตัว Lin DAN เนี่ยระยะงอจะมากกว่านะครับอืมซึ่งมันก็ยังทำให้กลายเป็นไม้ extra stiff อยู่เนาะเพราะว่าถ้าวัดจากแรงกดอะไรเงี้ยมันก็ยังคือ extra stiff นะครับอืมต่อมาก็เป็น sound filter เนาะไม่มีอะไรนะครับ เรื่องเสียงแล้วก็ไต i bumper ก็เป็นเรื่องตาไก่แผงนะครับ ที่ช่วยในการทำให้โฮลูกดีขึ้น ส่งแรงได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็น isometric นะครับ แล้วก็ compact frame เนาะเฟรมแคบลง ส่งแรงได้ดีขึ้นนะครับ แรงต้นดีขึ้น แล้วก็ new grommet pattern ตาไก่แยกกันไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น solid fill core เนาะ solid fill core ก็ไม่มีอะไรนะครับทำให้ไม้รู้สึกแข็งแล้วก็ลดแรงสั่นเนาะ ต่อมาก็เป็น aero บวก box frame นะครับ ก็ มันก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นกึ่ง aero เนาะแล้วก็มันก็เป็นบล็อกที่ไม่ได้บล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เป็นบล็อกมนๆเนาะ ต่อมาก็เป็นทาง stand เนาะเหมือนกันใช้ถ่วงน้ำหนักนะครับ แล้วก็ New Built-in T-joint นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ ต่อมาก็เป็น Extra Slim Shaft เหมือนเดิม ก้านประมาณ หกจุดหก เหมือนเดิมนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ Control Support Cap ก็ปกตินะครับ cap ปกติของ Yonex ไม่มีอะไรเนาะต่อมาก็เป็นรีวิวใช้จริงนะครับ ตัวที่ใช้ก็จะเป็น Z Force สอง Lin Dan สี่ ยู นะครับ เอ่อขึ้น เอ็น หกหก Ultimax สามสิบ ปอนด์เหมือน Z Force เลยนะครับเนาะ แล้วก็ สีเหลืองเนาะสีเนี้ยสีเหลือง แต่ผมคิดคิดว่านะ จากที่จับตีๆมานะ ตัว Limited Lin Dan แต่ละสีเนี่ยไม่ต่างกันนะครับเนาะ แต่จะต่างจากพวก Original แล้วก็ตัวของ Lee Chong Wei นะครับ ที่รู้สึกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ในบางจุดเนาะ อ่า ต่อมาก็เป็น รีวิวนะครับ ก็คือลูกเสิร์ฟเนาะเริ่มที่ลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟไม่มีปัญหาครับทำได้โอเคเนาะ แล้วก็ไม้เนี่ยมันค่อนข้างจะคล่องตัวกว่า Z Force สอง Original ด้วยนะครับ สำหรับผมนะเอออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมหมดเลยนะครับ อืม แล้วก็ลูกดาดเนี่ยลูกดาดผมว่าทำได้คล่องกว่ามากๆนะครับ ความหน่วงหัวเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยหน่วงหัวเท่าไหร่ไม้เนี่ย ทำได้คล่องตัวเลยแล้วก็ตัวไม้เนี่ย รู้สึกว่าจะมีน้ำหนักเบาขึ้นคล่องตัวมากขึ้นนะครับ อืม แล้วก็ ลูกรับก็ทำได้ง่ายทำได้ง่ายเหมือนเดิมเนาะหัวมีแรงส่งแล้วก็ ไม้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ก้านเนี่ยจุดเด่นของ Z Force สอง สีเหลืองเนี่ยอยู่ที่ก้านเลยนะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าก้านมันเฟกแล้วก็มันก็นุ่มกว่าตีสบายกว่านะครับอืม เป็นไม้ที่ตีสบายขึ้นแล้วก็คล่องตัวขึ้นนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะเออ ต่อมาก็เป็น ลูกเซฟนะครับลูกเซฟเนี่ยผมว่าทำได้ง่ายกว่าเดิมด้วยเนาะเออ ด้วยความที่ก้านมันเฟกมากขึ้นนะแล้วก็ มันตีง่ายมากขึ้นมันเหวี่ยงง่ายมากขึ้นแรงสะท้านมันน้อยลงอย่างเงี้ย ผมคิดว่าทำได้ง่ายกว่าเดิมนะครับเนาะตีง่ายกว่า Z Force สอง ตัว Original เนี่ยเยอะนะครับอืม ต่อมาก็เป็นลูกตบเนาะ ลูกตบในตัวเนี้ย ผมคิดว่าความแน่นเนี่ยมัน drop จาก Z Force สอง มา ค่อนข้างนิดนึงนะเออแต่ในเรื่องของ speed ลูกเรื่องการเหวี่ยงง่ายเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ง่ายกว่า Z Force สอง ปกตินะครับตีง่ายกว่าสะท้านน้อยกว่าบาดเจ็บน้อยกว่าเนาะ แล้วก็การส่งลูกอะไรเงี้ยผมคิดว่าแรงปลายเนี่ยพอๆกันนะครับ แรงต้นเนี่ยผมว่าน่าจะสู้ Z Force สอง ไม่ได้นะครับ แต่ความหน่วง ความ สะท้านอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัวเนี้ย ดีกว่าเนาะ ตัวนี้ลดแรงสะท้านแล้วก็หัวไม่ค่อยหน่วงด้วยนะครับ ความหน่วงอะไรเงี้ยน้อยกว่าในจังหวะที่เราสวิงเนาะ คือมันตีง่ายกว่า เอาง่ายๆ คือตัวนี้มันตีง่ายกว่า ส่งแรงได้ดีกว่านะครับ สำหรับผมนะ เออ ก็สรุปนะครับว่า Z Force สอง LIN DAN เนี่ย ตัวสีเหลืองเนี่ย มีการตีที่ง่ายกว่า คล่องตัวกว่า Z Force หนึ่ง นะครับ เนาะ แล้วก็สบายมือกว่า บาดเจ็บน้อยกว่านะครับ ผมใช้ตัวสีเหลืองเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ ค่อนข้างใช้มันบ่อยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่ามันออกมาไม่รู้กี่ล็อตเนาะ จำไม่ได้ช่วงนั้น ผมก็ซื้อมาแค่ประมาณ สองสาม ไม้แค่นั้นเองเนาะ หักไปไม้หนึ่งก็เก็บแล้วนะครับ สีเหลืองนะ แต่ผมค่อนข้างชอบสีมันอยู่อยู่แล้วด้วยแหละ เออ เลยเก็บนะครับ ส่วนสีอื่นอ่ะผมเฉยๆนะครับ ซื้อเก็บไว้เฉยๆแหละ สีอื่นนะ แต่สีที่ผมชอบที่สุดคือสีเหลืองนะครับ เนาะ ใน ในตระกูล Voltric เนี่ย ในตระกูล Z Force สอง เนี่ย ผมชอบสีเหลืองมากที่สุดเนาะ อืม คือสีมันง่ายดี <laughs> แล้วก็ตัวโลโก้ LIN DAN อะไรเนี่ยค่อนข้างดูดีด้วยเนาะ ครับ แล้วก็ไม้นี้ก็แนะนำกับใคร แนะนำว่าคนมีแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่มันก็จะเป็นไม้ที่ตีสบายกว่า Z Force สอง มา มาค่อนข้างระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งคนที่เทคนิคไม่ดีหรือว่าคนที่กล้ามเนื้อยังไม่ได้แข็งแรงมากก็อาจจะพอตีได้อยู่นะครับ แต่ก็เหนื่อยอยู่ดีนะครับเนาะ ส่วนไม้นี้ไม่แนะนำกับใครก็คงไม่แนะนำกับคนที่กล้ามเนื้อไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็คงไม่ต้องแข็งแรงเท่า Z Force สอง เนาะ ในตัว สี่ ยู นะ ถ้าตัว สาม ยู นี่ยังกินแรงแล้วก็ยัง ยังใช้ความแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เนาะ อืม ก็เท่านี้ครับ รีวิวอย่างรวดเร็วเนาะ Yonex Z Force สอง LIN DAN สีเหลืองนะครับเนาะ ว่ามันต่างกันยังไงเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความต่างกับ Z Force สอง อยู่รู้สึกได้พอสมควร โดยเฉพาะตัวก้านนะครับ ตัวก้านที่ดีดดีกว่า แล้วก็เฟกมากกว่าเนาะ ถ้า ถ้าเป็นข้อมูลตาม ตามทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีหรือว่าตามการทดลอง อ่า ที่ ที่ผมได้ไปผ่าก้านมันดูแล้วกัน เออ ตัวก้านของ Z Force สอง LIN DAN เนี่ย จะมีชั้นคาร์บอนที่ค่อนข้างบางกว่านะครับ บางกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็วัดจากค่าความเฟกอะไรเงี้ย หรือว่าการเฟกด้วยแรงให้มันขยับเหมือนเราตีอะไรเงี้ย เอาน้ำหนักมาถ่วงที่หัวแล้วก็ปล่อยอะไรเงี้ย ให้ก้าน ให้ก้านมันงอมันเฟกอะไรเงี้ย ผมคิดว่าจากข้อมูลนะ ไม่ได้คิดว่าจากข้อมูลเนี่ย Z Force สอง LIN DAN เนี่ยค่อนข้างเฟกได้มากกว่านะครับเนาะ มันก็อาจจะส่งแรงได้ดีกว่า แล้วก็ตีง่ายกว่าเนาะ อาจจะไม่ได้แข็งเท่า Z Force สอง ปกตินะครับ ครับ วันนี้ก็จบการรีวิวอย่างรวดเร็ว Yonex Z Force สอง LIN DAN ไว้เท่านี้นะครับเนาะ ก็ถ้าถ้าว่างๆนะอาจอาจจะมาผ่าไม้ให้ดูนะครับ เพราะว่าซากไม้หักของทั้งสองตัวเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ยังยังเก็บไว้อยู่ที่ตัวเออแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับเนาะใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้อะไรเนาะก็เป็นกำลังใจในการทำต่อนะครับ หรือคนที่เข้ามาพูดคุยกันเนี่ยก็ก็สนุกดีนะครับเออเหมือนหาเพื่อนคุยนะเพราะว่าในชีวิตปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้คุยกับคนเท่าไหร่นะครับอืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุยกับไม่ได้คุยเล่นอ่ะเอออืมนะครับ ครับวันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ